สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M-Movie การให้และความรักเป็นสิ่งที่ดีและสวยงาม แต่ถ้าให้ความรักกับคนที่ไม่มีใจ เขาเรียกว่ารำคาญ ให้เงินกับคนที่เขาไม่ต้องการ เขาเรียกว่าดูถูก เมื่อเรารักผิดคน เราจะเห็นว่าเขาไม่คิดใส่ใจ เมื่อเรารักเร็วเกินไป เราจะเห็นว่ามันผิดเวลา ฉะนั้นแล้วจงเลือกรักกับใครเพียงแค่หนึ่งคนดีกว่าต้องดิ้นรนจนไม่เหลือใครนะครับ หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Jerry Maguire ปี 1996 เทพบุตรรักติดดินนะครับ ก็เป็นหนังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเนี่ยตามหาความสำเร็จในการงานอาชีพของเขาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยโดนไล่ออกและต้องไปทำธุรกิจเป็นของตัวเองจากประสบการณ์ของเขาเองนะครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรจะทำสำเร็จหรือไม่ ถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยถ้าพร้อมแล้วเรื่องราวของหนังได้เริ่มต้นขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับ อาชีพของพระเอกเนี่ยเขาเป็นเอเจนต์เป็นนายหน้าเรียกค่าเหนื่อยเรียกค่าตัวเซ็นสัญญาให้กับพวกนักกีฬาอาชีพ ซึ่งบริษัทที่พระเอกทำอยู่เนี่ยก็มีทั้งนักกีฬาหลากหลายครับทั้งนักบาสเกตบอล นักกีฬาโอลิมปิก นักกีฬาดาวรุ่ง นักมวย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกเด็กดาวรุ่งที่กำลังจะเติบโต และก็กลายเป็นนักกีฬาอาชีพ และพระเอกเนี่ยเขามักจะชอบคนที่มีแวว เพื่อเรียกค่าตัวและค่าเหนื่อยแพงๆ และเขาเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์ได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นด้วย เวลาที่นักกีฬานั้นเล่นดี พระเอกเนี่ยมีชื่อว่าเจอรี่แม็กไวร์ซึ่งเขาเป็นเอเจนต์ที่รูปหล่อหน้าตาดีอย่างกับทอมครูซงานของพระเอกเนี่ยก็ต้องพบปะผู้คนครับ ติดต่อทั้งพ่อแม่ของนักกีฬา ติดต่อทั้งสโมสรของนักกีฬา และพระเอกเนี่ยก็มักจะเรียกค่าตัวให้กับนักกีฬาแพงๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสโมสรก็ยอมจ่ายนะครับ บางทีก็overrate ถึง 5 เท่า แพงกว่าความเป็นจริงถึง 5 เท่า และนั่นแหละครับก็คืองานของพระเอก พระเอกทำแบบนั้นอยู่เป็นประจำจนเขาเนี่ยกลายเป็นคนดัง กลายเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นเอเจนต์ที่มีแต่คนต้องการตัวบริษัทก็รัก และตัวเขาก็มีความสุขกับงานที่เขาทำมากๆ ซึ่งการที่พระเอกเนี่ยเป็นเอเจนต์ให้กับนักกีฬาชื่อดังมีชื่อเสียงนะครับเขาเนี่ยก็มักจะเจอกับเหตุการณ์ที่บั่นทอนจิตใจอยู่เหมือนกัน ช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเริ่มที่จะมีความสุขกับอาชีพของตัวเองแล้ว แม้กระทั่งเด็กน้อยเนี่ยที่มาขอลายเซ็นนักกีฬาชื่อดัง แต่ดันเอาการ์ดปีเก่ามาให้เซ็นครับนักกีฬาแม่งก็เสือกไม่เซ็นให้ทำให้พระเอกเริ่มคิดมากกับเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำถูกหรือเปล่า หรือทำไปเพราะเงินอย่างเดียว ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สะเทือนใจเนี่ยก็มีนักกีฬาอยู่คนหนึ่งครับซึ่งเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล เขาได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขัน ซึ่งครอบครัวเนี่ยก็มาดูแล สภาพของนักกีฬาเนี่ยค่อนข้างสะง่องเลยนะครับ ต้องใส่เฝือกนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน ลูกชายของนักกีฬาเนี่ยก็มาหาพระเอกครับ แล้วบอกว่าคุณเป็นเอเจนต์ของพ่อผมแหละครับ ช่วยพูดให้พ่อผมเลิกเล่นกีฬาได้ไหมครับ เพราะว่าคนเป็นลูกเนี่ยไม่อยากให้พ่อต้องเจ็บหนัก แต่ในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับไปเพียงแค่ว่านี่ฟังนะเจ้าหนูต่อให้ฉันเนี่ยเอารถถังมาลากเอาช้างมาลากพ่อนายก็ไม่เลิกเล่นหรอกจริงไหม ซึ่งพระเอกคิดว่าพูดไปแบบนั้นเนี่ยนึกว่าเด็กจะพอใจนะครับแต่ที่ไหนได้เนี่ยเด็กแม่งเสือกด่าว่าพระเอกเนี่ยไอสารเลวเพราะถ้าเกิดว่านักกีฬาหยุดเล่นเนี่ยเขาก็จะขาดรายได้พระเอกเนี่ยก็เลยคิดมากกับเรื่องแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำถูกหรือเปล่าที่นึกถึงแต่เรื่องเงินเป็นหลักจากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยพระเอกเขาก็คิดมากอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยครับกลับบ้านไปเนี่ยก็นอนไม่ค่อยหลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยกินอะไรก็ไม่ค่อยได้และจู่ๆเนี่ยพระเอกเขาก็ลุกขึ้นมาเขียนแนวทางคำแนะนำใหม่ของบริษัทครับเรียกว่าภารกิจแห่งชีวิตอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนที่มีศีลธรรมซะอย่างนั้นพระเอกเนี่ยจากตอนแรกจะเขียนแค่หน้าเดียวครับเขียนแค่แผ่นเดียวเขียนไปเขียนมาครับเขียนจากความรู้สึกกลายเป็นว่ามันพรั่งพรูออกมากลายเป็น25หน้าซึ่งไอสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันก็เหมือนกับคู่มือหรือว่าวิสัยทัศน์ของการทำบริษัทแบบที่เขาคิดนั่นแหละครับชื่อว่า The Thing We Think and Do Not Say แปลเป็นไทยก็คือสิ่งที่เราคิดแต่ไม่พูดมันออกมาโดยมีเนื้อหาที่สำคัญในนั้นก็คือความรับผิดชอบเกี่ยวกับสุขภาพให้ความสำคัญเกี่ยวกับนักกีฬามากกว่าการเงินและก็ลดจำนวนนักกีฬาลงนะครับเพื่อให้โฟกัสกับนักกีฬามากขึ้นจากนั้นพระเอกเนี่ยเขาก็เอาไอ้คู่มือเนี่ยนะครับไปใส่ในเก๊ะของพนักงานทุกคนในบริษัทซึ่งพอพนักงานทุกคนได้อ่านแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็มีแต่คนปรบมือให้กับพระเอกครับถึงแนวคิดที่ยอดเยี่ยมของเขาแต่มันก็เป็นเพียงการปรบมือแบบเอาหน้าเท่านั้นครับเนื่องจากพระเอกเขาเป็นคนดังที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพของตัวเองจากนั้นเนี่ยพระเอกเขาก็บินไปทำงานครับระหว่างที่อยู่ที่สนามบินเนี่ยเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตะโกนหาลูกอยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็คือนางเอกนะครับมีชื่อว่าโดราธีเธอเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งและลูกของเธออายุประมาณสัก 5-6 ขวบได้ซึ่งนางเอกเนี่ยเธอก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับพระเอกนั่นแหละและเธอก็ชอบสิ่งที่พระเอกเขียนมากๆบอกว่าแนวคิดของพระเอกนั้นมันสุดยอดมากๆที่ให้ความสำคัญกับนักกีฬาเป็นหลักมากกว่าเงินนางเอกเธอทำงานอยู่ฝ่ายการเงินและเธอก็เพิ่งจะเข้ามาได้ไม่กี่เดือนแต่พระเอกเนี่ยก็จำเธอได้ว่าเธอเนี่ยนั่งอยู่ตรงไหนโต๊ะไหนอะไรยังไงคือเขาเป็นคนที่จดจำรายละเอียดได้ดีมากๆจนทำให้นางเอกนั้นเธอก็ยิ่งปลื้มพระเอกเข้าไปใหญ่เพราะพระเอกนั้นหน้าตาดีอย่างกับเจ้าของช่อง 3M-Movie ทำงานก็เก่งแถมมีเสน่ห์อีกต่างหากแต่ติดตรงอย่างเดียวครับคือพระเอกเนี่ยเขามีคู่มั่นอยู่แล้วทำให้เธอเนี่ยก็ได้แต่แอบปลื้มใจปลื้มจิตที่ไม่ใช่นักวอลเลย์บอลแถมพระเอกเนี่ยก็ยังช่วยเธอตามหาลูกจนเจอทำให้เธอเนี่ยประทับใจในตัวของพระเอกมากๆ จากนั้นเนี่ยพระเอกเขาก็เดินทางไปหาคู่มั่นของเขา คู่มั่นของพระเอกมีชื่อว่าเอลลี่นะครับ ทั้งคู่เนี่ยมี plan จะแต่งงานกันในอีกไม่ช้า พระเอกก็เพิ่งจะขอเธอแต่งงานกัน ทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ซีเยซีเยกันอยู่แบบนั้นทั้งวันทั้งคืนอย่างเมามัน เรียกว่าเป็นคู่รักที่รักกันราวจะแหกดากดม ไม่นานนักเนี่ยเพื่อนๆก็ต่างมาร่วมแสดงความยินดีในปาร์ตี้สละโสด ซึ่งเพื่อนๆร่วมงานหรือว่าสาวๆที่รู้จักพระเอกเนี่ยก็ได้ร่วมกันทำวิดีโอขึ้นมาครับพูดถึงตัวของพระเอกแต่ทว่าไปไปมาๆเนี่ยสาวๆกลับพูดว่าพระเอกนั้นรูปหล่อหน้าตาดี แต่ทว่าเรื่องรักเนี่ยก็ห่วยแตกเป็นคนขี้เหงาขี้กลัวอยู่คนเดียวไม่ได้ เวลาที่พระเอกเจอรักลึกซึ้งเนี่ยก็มักจะปกป้องมันไว้ไม่ได้ทำให้พระเอกก็แอบคิดอยู่ในใจนี่กูเลวระยำตำบอลขนาดนั้นเลยเหรอวันต่อมาพระเอกเขาก็มาทำงานตามปกติของเขา และนางเอกเนี่ยเธอก็แอบมองพระเอกอยู่นะจ๊ะอยู่ทุกวันทุกวี่ตกกลางวันเนี่ยพระเอกก็ไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารและจู่ๆบ๊อบบี้เนี่ยที่เคยทำงานกับพระเอกที่พระเอกนั้นสอนงานอยู่ตลอดเวลาก็ได้เอาซองขาวมาไล่พระเอกออกครับเนื่องจากเจ้านายเนี่ยเขาไล่พระเอกออกจากการที่พระเอกเนี่ยไปเขียนคู่มือแนะนำบริษัทอะไรนั่นแหละพระเอกเนี่ยก็เลยด่าบ๊อบบี้ไปบอกว่าแกเนี่ยมันงูพิษทรยศหักหลังฉันได้ยังไงซึ่งบ๊อบบี้ก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวนะก็พี่เนี่ยดันไปเขียนคู่มืออะไรนั่นเนี่ยผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นฝีมือของพี่เองซึ่งพอถูกไล่ออกเนี่ยพระเอกเขาก็ต้องออกแหละครับแต่สิ่งที่เขาจะไม่ยอมเนี่ยเขาจะต้องเอานักกีฬาของเขาไปด้วยจากนั้นพระเอกเนี่ยก็โทรหานักกีฬาของเขาทุกคนที่เขามีเบอร์อยู่แล้วก็ดูแลอยู่แต่ดูเหมือนว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยจะปฏิเสธสัญญาของพระเอกทั้งหมดเลยไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับพระเอกเท่าไหร่สาเหตุก็มาจากไอ้บ๊อบบี้เนี่ยแหละครับที่มันไปหักหลังพระเอกแอบคุยสัญญาส่วนตัวกับพวกนักกีฬาแต่ละคนแต่ละรายทุกคนเลยแล้วก็ให้ผลประโยชน์ที่มันดีกว่าบอกว่าบริษัทเนี่ยใหญ่กว่าดูแลคุณได้ดีกว่าเยอะไม่ต้องไปกับพระเอกหรอกซึ่งมันก็ได้ผลด้วยนะครับพวกนักกีฬาเนี่ยก็ต้องเลือกสัญญาที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแต่ทว่ามันก็มีนักกีฬาอยู่คนหนึ่งครับที่ห่วยแตกที่สุดเลยและพระเอกเนี่ยก็ดูแลเขาน้อยที่สุดนั่นก็คือร็อตนั่นเองครับร็อตเนี่ยเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลเป็นคนดำที่ปากเก่งอีโก้สูงผลงานในสนามไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าเขาเนี่ยอยากได้สัญญา 4 ปี 10 ล้านดอลลาร์เพื่อต้องการจะเอาไปใช้หนี้ดูแลครอบครัวคือร็อตเนี่ยเขาอายุบั้นปลายแล้วนะของช่วงนักกีฬาถ้าสัญญาฉบับนี้เขาไม่ได้10 ล้านเนี่ยชีวิตเขาจะชิบหายวายป่วงและพระเอกเนี่ยก็ต้องโทรมาง้อร็อตแหละครับเพราะมันเหลือแค่คนเดียวและไม่รู้จะง้อใครร็อตเนี่ยก็เลยบีบบังคับพระเอกบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ฉันเซ็นสัญญาเนี่ยก็ไปเอาเงินมากองแล้วฉันจะเซ็นสัญญากับนายทำให้พระเอกเนี่ยก็ต้องตอบตกลงได้เดี๋ยวฉันจะไปหาสัญญามาให้นายเองจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เก็บข้าวเก็บของออกจากบริษัทซึ่งแทนที่เขาเนี่ยจะเสียอกเสียใจแต่เขาเนี่ยกลับยิ้มแป้นแล้นและเดินออกมาด่าต่อหน้าทุกคนรวมถึงด่าเจ้าของบริษัทด้วยบอกว่าฉันไม่มีวันร้องไห้อย่าคิดว่าฉันจะต้องเสียใจซึ่งพระเอกเนี่ยก็อารัมภบทอยู่ยาวเลยครับทุกคนเนี่ยดูเหมือนว่าจะฟังพระเอกแต่ก็ฟังให้มันจบๆไปอย่างนั้นแหละและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ชวนว่าใครที่ยังมีจรรยาบรรณอยู่เนี่ยก็ไปกับฉันฉันจะไปเปิดบริษัทใหม่แต่ปรากฏว่าไม่มีใครไปกับพระเอกเลยสักคนครับเนื่องจากไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีอนาคตหรือเปล่าอยู่ที่นี่ก็มีงานมีเงินเดือนขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยนางเอกเธอก็ไม่รู้ตัดสินใจยังไงครับลุกขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปกับพระเอกเลยซึ่งเธอเองก็สับสนนะว่าเธอเนี่ยตัดสินใจถูกหรือผิดแต่ด้วยความที่ใจมันเรียกร้องเนี่ยเธอก็เลยทำตามหัวใจตัวเองพอออกจากบริษัทเก่าเนี่ยพระเอกก็ต้องมุ่งหน้าทำงานเป็นของตัวเองเลยครับและเขาเนี่ยก็เดินทางไปหานักกีฬาชื่อดังคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮูดดี้ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไปคุยกับพ่อของฮูดดี้ครับแล้วพ่อของฮูดดี้เนี่ยก็ตกลงที่จะเซ็นสัญญากับพระเอกเพราะทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมานานบอกว่าพระเอกเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเพราะถือยังไงเนี่ยเขาก็จะยกลูกชายของเขาเนี่ยให้กับพระเอกอยู่แล้วเป็นคนดูแลและจัดการทำให้พระเอกเนี่ยก็รู้สึกโล่งใจและเขาก็รู้สึกมีความสุขมากๆจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ชวนทั้งร็อตทั้งฮูดดี้เนี่ยไปที่งานเปิดตัว ซึ่งปรากฏว่านักข่าวเนี่ยก็สนใจแค่เฉพาะฮูดดี้ครับเพราะเขาทั้งหล่อเป็นดาวรุ่งมีชื่อเสียง แล้วก็น่าจับตามอง กลายเป็นว่าร็อตเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจเลย แม้กระทั่งพระเอกเองเนี่ยก็ไม่สนใจร็อตแล้วก็ไปสนใจฮูดดี้มากกว่า จนพระเอกเนี่ยก็เจียดเวลามาหาร็อตครับร็อตเนี่ยก็ถามว่านี่นายให้ฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ยไม่มีใครสนใจฉันเลย แต่พระเอกเนี่ยก็บอกว่านี่มันเป็นงานเปิดตัวนะเป็นครั้งแรกของนาย นายจะต้องอย่าลืมว่าผู้คนกำลังจะรู้จักนายในอีกไม่ช้า ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ต้องใช้วาทศิลป์นะครับในการเกลี้ยกล่อมพวกนักกีฬาเพื่อให้มาอยู่กับเขานั่นแหละ บางทีก็พูดเรื่องจริงมั่งพูดเพ้อเจ้อมั่งพูดโกหกมั่ง แต่มันก็ได้ผลนะครับ เพราะว่าพระเอกนั้นเกลี้ยกล่อมร็อตแล้วก็พาร็อตเนี่ยไปรู้จักกับคนต่างๆ ทั้งเจ้าของทีมสโมสรเอเจนต์คนอื่น สิ่งเดียวที่ร็อตเขาต้องการเนี่ยก็คือแสงสัญญาและก็ค่าโฆษณาหรือว่าเงินนั่นแหละเพียงแต่เขาเนี่ยเป็นนักกีฬาที่แก่แล้วก็เลยไม่มีใครสนใจเขาเท่าไหร่ พอเดินวนเปิดตัวจนเสร็จเนี่ยพระเอกก็บอกว่าให้ร็อตเนี่ยกลับไปพักผ่อน และบอกว่าร็อตเนี่ยทำดีที่สุดแล้วนี่คืองานเปิดตัว และอีกไม่ช้าเนี่ยร็อตอาจจะได้สัญญาที่คุ้มค่าทำให้ร็อตเนี่ยก็ยังคงมีความหวังว่าพระเอกเนี่ยจะหาสัญญามาให้เขาเซ็นให้ได้ จากนั้นพระเอกเนี่ยก็กลับไปสนใจฮูดดี้ต่อครับ ซึ่งพ่อของฮูดดี้เนี่ยก็ยังไม่เซ็นสัญญากับพระเอกนะครับตกลงปากเปล่าทำให้พระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เนี่ยจะต้องเซ็นสัญญากันแล้ว ว่าจะให้พระเอกเนี่ยเป็นคนดูแลเป็นคนจัดการเรื่องของเอเจนต์ทั้งหมด แต่พ่อของฮูดดี้เนี่ยก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดจนกระทั่งมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาครับและพระเอกก็อยู่ใกล้แล้วก็รับพอดี และเขาเนี่ยก็แกล้งปลอมทำเป็นเสียงพ่อของฮูดดี้ครับซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็คือเจ้าบ๊อบบี้นั่นเองครับบ๊อบบี้เนี่ยก็แอบหักหลังพระเอกมาตลอด คอยตะล่อมดึงนักกีฬาที่พระเอกสนใจเนี่ยกลับมาอยู่ในสังกัดของตัวเอง และส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ได้ผลด้วยนะครับ เพราะพวกนักกีฬาเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่กับบ๊อบบี้มากกว่าจนกระทั่งพระเอกเนี่ยเขาก็รู้ความจริงว่าตัวเองนั้นโดนหักหลัง พระเอกเนี่ยเลยถามกับพ่อของฮูดดี้ไปตรงๆว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณจะเซ็นสัญญากับผมไหมทำให้พ่อของฮูดดี้เนี่ยก็พูดตรงๆกับพระเอกว่าจริงๆแล้วเราเพิ่งเซ็นสัญญากับบ๊อบบี้ไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยตอนที่คุณเดินอยู่กลางลาน เพราะว่าบ๊อบบี้เนี่ยมันเอาทีมเดนเวอร์นะครับมาคุยกับฮูดดี้ซึ่งเป็นสโมสรในฝันของนักกีฬาเลยทำให้พวกเขาเนี่ยก็เซ็นสัญญากับเจ้าบ๊อบบี้ไปโดยปริยายพอพระเอกมารู้ทีหลังเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจากนั้นพระเอกเนี่ยเขาก็ไปคุยกับคู่หมั้นของตัวเองครับซึ่งคู่หมั้นของพระเอกเนี่ยก็ทำงานอยู่และเธอเนี่ยก็ไม่ว่างแล้วก็ไม่มีเวลาคุยพระเอกเนี่ยต้องการจะมาขอคำปรึกษามาคุยด้วยมาระบาย แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมฟังสิ่งที่พระเอกจะพูดเลย สิ่งเดียวที่พระเอกต้องการเนี่ยก็คือความภักดี แต่ถ้าว่าคู่หมั้นของพระเอกเนี่ยเธอก็ไม่ใช่คนแบบที่พระเอกต้องการ เธอไม่ได้เป็นคนโรแมนติก ไม่ได้มีเวลาให้ ไม่ได้เหมือนกับผู้หญิงทั่วไป และเธอเนี่ยก็ทำงานเก่งทำให้พระเอกเนี่ยก็เลยโมโหครับสลิงแตกแล้วก็บอกเลิกไปเลย คู่หมั้นของพระเอกเนี่ยก็เลยชกเบ้าตา เพราะว่าเธอนั้นไม่เคยโดนใครทิ้งมาก่อน และสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็เลิกกัน จากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยพระเอกก็เสียศูนย์อยู่พอสมควรเลยครับ เขาเนี่ยก็กินเหล้าเมาแป๋กระโดดเชือกออกกำลังกายใช้แรงมั่วซั่ว อาจจะจริงอย่างที่เขาว่าครับว่าพระเอกนั้นเวลาเจอรักที่ลึกซึ้งแล้วมักจะทำได้ไม่ดี และเขาเนี่ยก็อยู่คนเดียวไม่ได้ พระเอกเนี่ยก็เลยโทรหานางเอกบอกว่าจะไปหาที่บ้าน ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ต้องให้มานะครับ เพราะพระเอกเนี่ยเป็นเจ้านาย นางเอกเนี่ยอยู่กับพี่สาวหนึ่งคนครับ ซึ่งพี่สาวเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นห่วงนางเอกมากๆ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ที่เข้ามาหานางเอกเนี่ยมักจะเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่นานนักเนี่ยพระเอกก็เดินทางมาถึงบ้านของนางเอก แล้วก็ได้เจอกับพี่สาวของนางเอก ทั้งคู่เนี่ยก็เลยเข้าไปในครัวครับเพื่อหาอะไรให้พระเอกกิน ระหว่างที่พระเอกนั่งรอ เรลูกชายของนางเอกเนี่ยก็ออกมา แล้วก็มาคุยกับพระเอก ซึ่งเด็กน้อยเนี่ยก็คุยตามภาษาเด็กนั่นแหละครับ แต่ดูเหมือนว่าพระเอกกับเรเนี่ยจะคุยและเข้ากันได้ดีมากๆ คุยกันอยู่สักพักเนี่ยลูกชายของนางเอกก็ต้องเข้าไปนอน และจากนั้นเนี่ยพระเอกก็มาคุยกับนางเอกต่อ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็กำลังเมากรุ่มๆอยู่ด้วย เขาเนี่ยก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน จริงๆ แล้วพระเอกเนี่ยต้องการแค่คนคุยด้วยที่ปรึกษาคนภักดี เรียกว่าทำงานหนักผิดหวังกับงานนะครับจนเสียศูนย์ ซึ่งนางเอกเนี่ยเธอก็รู้แต่ว่าเธอเนี่ยก็ทำแค่เฉพาะหน้าที่ของเธอเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่นางเอกเนี่ยชอบในตัวของพระเอกมากๆ ก็คืองานเขียนที่เขาเขียนในบริษัทนั่นแหละครับทำให้เธอเนี่ยตามพระเอกมา จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เคลิ้มครับเลยเผลอจูบแลกเปลี่ยนแลคโตบาซิลัสกับนางเอกไปพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คิดว่าเขาไม่ควรจะทำแบบนี้ จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เลยต้องขอตัวกลับบ้านแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับ ส่วนทางด้านของร็อตเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มาคัดตัวกีฬาอเมริกันฟุตบอลในทีมของอาริโซนาซึ่งร็อตเนี่ยเล่นในตำแหน่งปีกนะครับตัวจี๊ดจ๊าดและนี่ก็คือผลงานของร็อตรับบอลได้และแม่งก็เสือกวิ่งชนเสาทัชดาวน์เล่นอย่างนี้เนี่ยเราจะเรียกสัญญา 10 ล้านได้ทำให้ผู้จัดการทีมเนี่ยก็คิดหนักอยู่เหมือนกันเลยครับพระเอกเนี่ยต้องการจะคุยเรื่องสัญญา แต่ผู้จัดการทีมเนี่ยก็ยังไม่ยอมคุยด้วย เพราะว่าร็อตเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของเขา แต่ด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ยผู้จัดการทีมเนี่ยก็เลยจะให้สัญญากับร็อตเพื่อตอบแทนที่พระเอกนั้นเคยช่วยเข้ามา แต่สัญญาเท่าไหร่เนี่ยเขายังไม่บอกนะครับ จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับร็อตว่าเขาเนี่ยจะได้สัญญาภายในอาทิตย์นี้ แต่พระเอกเนี่ยก็ได้ด่าร็อตไปครับว่าร็อตเนี่ยทำอะไรทุกอย่างเพื่อเงิน ก็เลยไม่ค่อยมีสมาธิไม่ค่อยมีเวลากับเกม เวลาที่คนเราทำอะไรเพื่อเงินอย่างเดียวเนี่ยมันก็มักจะออกมาไม่ดี ซึ่งร็อตเนี่ยแม่งก็ไม่ยอมฟังคำพูดของพระเอกครับ ติดอีโก้ยังคงคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งอยู่ จนพระเอกเนี่ยก็แทบบ้าสลิงแตกขึ้นมาแล้ว คือต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างมีหนทางสุดท้ายของกันและกันทั้งคู่ครับ ถ้าพระเอกไม่มีร็อตเนี่ยเขาก็ไม่มีนักกีฬาในสังกัด แล้วถ้าร็อตไม่มีพระเอกเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเอเจนต์ที่ไหนแล้ว เพราะแม่งห่วยแตกตกตอนเย็นเนี่ยพระเอกก็กลับไปที่บริษัท ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ทำรวบรวมสรุปค่าใช้จ่ายมาให้ โดยเงินส่วนใหญ่ของพระเอกเนี่ยจมอยู่ไปกับค่าคอนโดและตอนนี้เนี่ยเขาก็ติดลบถังแตกจำเป็นจะต้องรีบหารายได้เข้าบริษัทจากนักกีฬาเพียงคนเดียวที่เขามีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงพระเอกเนี่ยก็เลยเครียดครับชวนนางเอกเนี่ยไปกินข้าวในมื้อค่ำคืนนี้ด้วยกันซึ่งนางเอกเธอก็ตอบตกลงทันทีตกกลางคืนพระเอกก็ไปรับนางเอกที่บ้านและเขาก็ได้เจอกับพวกกลุ่มสมาคมแก๊งแม่บ้านที่ต่อต้านพวกผู้ชายนะครับคือพวกป้าป้าเนี่ยแกมักจะจับกลุ่มคุยกันทุกคืนเกี่ยวกับเรื่องลบๆของผู้ชายแต่ละคนเนี่ยก็โดนผัวทิ้งทั้งนั้นแหละครับก็เลยจับกลุ่มนินทาแล้วก็มีทัศนคติแย่ๆแต่นางเอกเนี่ยเธอก็ไม่มานั่งสนทนาด้วยพอพระเอกเข้าไปหานางเอกเนี่ยลูกชายของเธอเนี่ยก็วิ่งเข้ามาหาอย่างด่วนจีซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าลูกชายของนางเอกเนี่ยชอบแล้วก็ติดพระเอกมากๆนะครับทำให้นางเอกเนี่ยเธอก็ดีใจโล่งอกไประดับหนึ่งที่อย่างน้อยๆทั้งลูกชายทั้งคนที่เธอชอบเนี่ยก็เข้ากันได้ดีซึ่งนางเอกเธอก็มีพี่เลี้ยงของลูกชายด้วยคนหนึ่งเพราะว่าเขาแอบชอบนางเอกแต่พอพระเอกเข้ามาเนี่ยเขาก็รู้ทันทีว่าเขาสู้ไม่ได้แน่ๆแถมนางเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะชอบพระเอกมากๆด้วยจากนั้นพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ไปดินเนอร์ด้วยกันแต่ทว่าในตอนดินเนอร์เนี่ยพระเอกก็คุยแต่เรื่องที่มันน่าเศร้าครับทำให้นางเอกเนี่ยเธอเบื่อเธอก็เลยบอกว่าเราไม่ต้องคุยเรื่องลบๆกันหรอกเราคุยแต่เรื่องดีๆกันดีกว่าทำให้พระเอกเนี่ยเขาก็ประทับใจนะครับในตัวของนางเอกพอกินข้าวกันเสร็จพระเอกเนี่ยก็ไปส่งนางเอกที่หน้าบ้านเหมือนเดิมด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยก็เหงาๆแล้วก็แอบชอบกันอยู่แล้วคุยกันผ่านหลอดไฟภายใต้แสงนีออนบานค่ำมันช่างโรแมนติกจิกโกโลอะไรขนาดนี้ทั้งคู่เนี่ยมีความสุขกันมากๆครับจนเกือบจะเกินเลยไปถึงขั้นซีเยซีเยกันหน้าบ้านตัวเองจนกระทั่งพี่เลี้ยงของลูกนางเอกเนี่ยก็เปิดประตูออกมาและเขาเนี่ยก็ได้มอบเทปอันหนึ่งที่เป็นเทปของวงนักร้องมอบส่งต่อให้กับพระเอกได้ดูแลนางเอกต่อไปเพราะว่าเขาเนี่ยรู้ตัวว่าเขาเนี่ยสู้พระเอกไม่ได้แน่ๆก็เลยฝากให้พระเอกนั้นดูแลนางเอกให้ดีแล้วกันจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เข้าไปหานางเอกข้างในบ้านและทั้งคู่เนี่ยก็จัดการเบอร์เซียซีเยซีเยซโบโฮโวโวเยเยกันทั้งวันทั้งคืนภายใต้เทปเพลงที่สุดแสนจะโรแมนติกซึ่งพี่สาวของนางเอกเนี่ยก็รู้ดีว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงแต่เธอเนี่ยก็ไม่ห้ามเพราะเธอเนี่ยก็รักน้องสาวและอยากให้น้องสาวเนี่ยเจอคนที่รักและก็ดีพอตื่นเช้ามาเนี่ยพี่สาวของนางเอกก็รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยความสัมพันธ์ไปถึงไหนกันแล้วแต่นางเอกเนี่ยก็ไม่สนใจเพราะเธอเนี่ยรักพระเอกและเธอบอกว่าเธอเนี่ยชอบเขาต่อให้เธอจะผิดหวังจากพระเอกอีกครั้งเนี่ยเธอก็ไม่สนใจ ยังไงเธอก็จะรักพระเอกต่อไปเรื่อยๆและพระเอกเนี่ยก็อยู่แถวนั้นและได้ยินพอดีครับทำให้นางเอกเนี่ยเธอก็เขินอายมากๆและพระเอกเนี่ยก็เลยมาจุ่มโบ๊ะจุ๊บหน้าผากนางเอกไปหนึ่งฟอดก่อนที่เขาเนี่ยจะมานั่งกินข้าวราวกับคนในครอบครัวคุยกับเรลูกชายของนางเอกราวกับเป็นพ่อนี่คือครอบครัวที่อบอุ่นที่นางเอกนั้นเธอใฝ่ฝันมานานวันต่อมาเนี่ยทั้งคู่ก็ไปทำงานกันตามปกติซึ่งรอดกับเมียเนี่ยก็มารอลุ้นสัญญาที่จะส่งมาด้วยนะครับพอสัญญาถูกแฟกมาเนี่ยปรากฏว่ามันก็ห่างไกลจากความเป็นจริงเหลือเกินครับเพราะว่าสัญญาที่ทีมอาริโซนาส่งมาเนี่ยก็คือค่าตัว 1.7 ล้านกับสัญญา 3 ปีแม่งห่างกันถึง 10 เท่าแน่นอนว่าเมียของรอดเนี่ยก็รับไม่ได้ครับบอกว่ารอดเนี่ยมีความสามารถมากกว่านั้น โดยที่ไม่ดูอายุอานามแล้วก็ฝีมือการเล่นของผัวตัวเองเลย ซึ่งถึงแม้ว่าร็อตเนี่ยอยากจะได้สัญญามูลค่า 10 ล้าน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วทำให้เขาเนี่ยก็ต้องร่วมหัวจมท้ายกับพระเอก เอาละมึงอยากให้กูทำอะไรบอกมาเลยพระเอก เดี๋ยวกูจะทำให้มึงเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยร็อตก็เลือกที่จะเซ็นสัญญากับพระเอกครับ ถึงแม้ว่าไอ้เงินที่เขาได้รับ 1.7 ล้านนั้น มันจะยังไม่พอใช้หนี้เลยก็ตาม จากนั้นเนี่ยพระเอกก็พาร็อตไปถ่ายโฆษณาครับ ไปเล่นเป็นคนเลี้ยงอูฐมั่งจูงอูฐมั่ง แต่แน่นอนครับด้วยความที่ร็อตเนี่ยเขาเป็นคนอีโก้สูงผู้กำกับสั่งให้ทำอะไรแกก็ไม่ทำให้จูงอูฐแกก็ไม่จูง ทั้งที่พระเอกเนี่ยเป็นคนอุตส่าห์ไปของานแท้ๆจนสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็ต้องขอถอนตัวออกจากโฆษณา จากนั้นพระเอกเนี่ยก็มาปรึกษากับร็อตครับในเรื่องครอบครัว เพราะเขาเห็นว่าร็อตเนี่ยเป็นคนรักเมียและเมียก็รักร็อตมากๆ ครอบครัวของร็อตเนี่ยมีความสุขกันมากๆครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีตังค์กันเท่าไหร่ พระเอกเนี่ยก็ถามร็อตไปว่าถ้าเกิดว่าฉันจะจีบแม่ม่ายลูกติดเนี่ยจะต้องทำยังไง ซึ่งร็อตเนี่ยก็บอกว่าเริ่มจากการพูดความจริง นายจะต้องไม่หลอกเธอ ไม่หลอกนอนกับเธอฟรีๆ เพราะแบบนั้นเนี่ยสุภาพบุรุษเขาไม่ทำกัน วันต่อมาเนี่ยนางเอกเธอก็เก็บข้าวของย้ายบ้านเข้าไปในเมืองครับ เนื่องจากพระเอกเนี่ยก็ไม่น่าจะมีเงินจ้างเธอทำให้เธอเนี่ยต้องไปหางานทำที่อื่นก่อน พระเอกเนี่ยก็มาช่วยเธอเก็บข้าวเก็บของซะดิบดี ซึ่งตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าพระเอกจะปล่อยเธอไปนะครับ แต่พอมาคิดคิดดูแล้วเนี่ยเขาเจอคนที่ภักดีกับเขา และเขาก็ไม่อยากปล่อยให้เธอเนี่ยต้องหลุดมือไปจากเขา สุดท้ายแล้วเนี่ยพระเอกเขาก็เลยขอเธอแต่งงานทำให้นางเอกเองเนี่ยเธอก็รีบตอบตกลงทันทีด้วยเหมือนกัน และไม่นานนักเนี่ยทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานกันอย่างมีความสุข มีคนรู้จักมาร่วมงานกันภายในครอบครัว แต่ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยหน้าตากลับไม่ได้มีความสุขเหมือนคนแต่งงานเลยร็อตเองก็สังเกตเห็นว่าพระเอกเนี่ยดูสีหน้ามีกังวลอะไรบางอย่าง เพราะก่อนหน้านี้พระเอกก็เคยปรึกษาเขามาก่อนเรื่องนี้ แต่ร็อตเนี่ยก็แก้สถานการณ์โดยการดึงพระเอกกับนางเอกเนี่ยมาแสดงความยินดีด้วยกัน วันต่อมาครับพอร็อตได้สัญญาเนี่ยเขาก็ต้องไปแข่งในกีฬาอเมริกันฟุตบอล ซึ่งพอแข่งเนี่ยก็รู้ๆกันดีครับด้วยความที่ร็อตเนี่ยถึงแม้ว่าจะเร็วแต่ก็ตัวเล็กโดนชาร์จโดนอัดทีเนี่ยก็แทบจุกกระอัก แล้วผลงานเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสนามพอการแข่งขันจบลงเนี่ยพระเอกก็มารับตัวร็อตครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันอยู่สักพัก แต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีจุดเสียของตัวเอง ยิ่งคุยกันเนี่ยก็ยิ่งกลายเป็นเพื่อนกันมากขึ้น พระเอกเนี่ยเก่งในการทำงานนะครับ แต่ว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยกลับเหมือนว่ามีอะไรในใจไม่ perfect ส่วนร็อตเนี่ยชีวิตครอบครัว perfect แต่เรื่องการทำงานเรื่องชีวิตในสนาม เขาก็เสือกทำได้ไม่ดี เพราะว่าร็อตเนี่ยทำอะไรก็นึกถึงแต่เรื่องเงินตลอด ผลงานของเขาเนี่ยก็เลยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และหลังๆเนี่ยพระเอกก็ไม่ค่อยอยากที่จะไปที่สนามแล้วรวมถึงเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากอยู่ที่บ้านด้วย มักจะเก็บตัวอยู่คนเดียวครับ หรือไม่ก็ไปนั่งเหม่อที่สนามบิน หาเรื่องออกจากบ้านตลอดเวลา ปล่อยให้นางเอกนั้นเธอก็อยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ทำไมชีวิตหลังแต่งงานกลับไม่มีความสุขเหมือนที่เธอคิดเอาไว้จนกระทั่งเธอเนี่ยก็หาโอกาสเข้ามาคุยกับพระเอกว่าสรุปแล้วเนี่ยพระเอกรักเธอเพราะอะไรกันแน่หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเธอจริงๆหรือเปล่าแต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่ทันได้ตอบนะครับจนกระทั่งวันต่อมาเนี่ยก็เลยหาโอกาสหาฤกษ์คุยกันหลังจากแต่งงานกันได้ไม่กี่เดือนเนี่ยนางเอกเธอก็รู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วเธอก็เลยตัดสินใจขอหย่ากับพระเอกขอเลิกกันแยกทางกันดีกว่าถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเจอพระเอกคนที่ใช่และก็รักลูกของเธอแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่อยู่ดีพระเอกเนี่ยอาจจะเหมาะกับการเป็นเพื่อนของเธอมากกว่าซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็สับสนในตัวเองและสาเหตุเดียวที่เขาแต่งงานกับนางเอกเนี่ยเป็นเพราะว่านางเอกเนี่ยเธอซื่อสัตย์และก็ภักดีนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจากคนรอบข้างมาตลอดคนอื่นเนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่าในตัวของนางเอกเนี่ยเธอมีเขาก็เลยไม่อยากจะสูญเสียนางเอกไปจากนั้นพระเอกเนี่ยเขาก็กลับมาโสดอีกครั้งและหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เดินทางไปหาร็อตซึ่งในตอนนั้นเนี่ยบ๊อบบี้ก็ได้เข้ามาคุยกับร็อตครับต้องการจะดึงร็อตเนี่ยเข้าไปอยู่ในค่ายสังกัดของตัวเองแต่ร็อตเนี่ยกลับยืนหยัดครับเขาไม่สนใจบ๊อบบี้และพระเอกเนี่ยก็เข้ามาห้ามพอดีครับไล่บ๊อบบี้ไปไกลๆอย่ามายุ่งกับนักกีฬาของฉันเนื่องจากร็อตตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเขาเริ่มปรับทัศนคติตัวเองได้จากที่พระเอกเนี่ยคอยพูดคอยดึงสตินี่แหละการแข่งขันในคืนนี้เนี่ยเป็นเหมือนการแข่งขันนัดสำคัญครับ เนื่องจากทีมของพวกเขาเนี่ยเข้ารอบมาส่วนหนึ่งก็มาจากการเล่นอันยอดเยี่ยมของร็อตที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ทีมคู่แข่งเนี่ยก็แข็งแกร่งไม่เบาพวกเขาประกบติดร็อตเนี่ยไม่ให้ขยับไปไหนเลยเวลาร็อตได้บอลเนี่ยก็โดนชาร์จเข้าที่ตัวตลอดแม่งเข้าหนักทุกดอกนึกว่าดูมวยปล้ำอยู่นะเนี่ยทีมอาริโซนาเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนแผนแล้วเปลี่ยนแผนเล่าครับแต่ทุกครั้งที่ร็อตได้บอลเนี่ยก็จะโดนเข้าหนักโดนชาร์จโดนประกบติดใครที่ได้บอลมีบอลเนี่ยก็จะต้องเจ็บตัวจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยก็เปลี่ยนแผนให้ร็อตเนี่ยใช้ความเร็วไปเล่นทางปีกแล้วก็วิ่งใช้ความเร็วไปรอที่ทัชดาวน์ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะให้ตัวโยนปาไปให้ร็อตเพื่อรับบอลแล้วร็อตเนี่ยก็ทำได้ครับกระโดดรับบอลแต่ทว่าไอตอนลงเนี่ยเขาโดนพุ่งอัดเป็นแซนด์วิชเลยครับแล้วก็หัวเนี่ยก็ทิ่มลงด้วยทำให้ร็อตเนี่ยหมดสติไปเลยแล้วทีมเนี่ยก็ไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วด้วยพอนักกีฬาบาดเจ็บแบบนั้นเนี่ยภาพก็ต้องหยุดตัดโฆษณาเมียของร็อตเนี่ยก็ลุ้นใจหายใจคว่ำว่าอย่าให้ผัวเนี่ยเป็นอะไรเลยพระเอกเนี่ยก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปดูในสนามแหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าเกิดร็อตเป็นอะไรขึ้นมาเขาไม่เหลือนักกีฬาในสังกัดแล้วแถมร็อตเนี่ยยังเป็นเพื่อนคนเดียวของเขาที่เหลืออยู่ทีวีถ่ายทอดสดเนี่ยก็ฉายภาพช้าให้ดูเรื่อยๆครับว่าร็อตเนี่ยได้รับอุบัติเหตุตกลงมายังไงเขาตกลงมาหัวปักพื้นซึ่งมันอันตรายมากๆหมดสติไปแบบว่าชนิดที่ไม่น่าจะกลับมาได้แล้วคนดูเนี่ยก็ลุ้นใจหายใจคว่ำว่าร็อตเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าหน่วยพยาบาลเนี่ยก็ปฐมพยาบาลเต็มที่เลยครับพยายามตบมือเรียกดึงสติจนกระทั่งร็อตเนี่ยเขาก็ฝืนและตื่นขึ้นมาร็อตเนี่ยก็ลืมตาตื่นขึ้นมาได้ครับตอนแรกทีมงานจะพาเขาเนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่ร็อตเนี่ยเขาก็ ใจสู้ไม่ยอมแพ้ตะเกียกตะกายตัวเองลุกขึ้นมา จนได้รับเสียงปรบมือจากแฟนๆรวมถึงคนที่เชียร์ลุ้นให้เขานั้นฟื้นตื่นขึ้นมา และพอร็อตเนี่ยได้ยินเสียงปรบมือจากแฟนๆเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาเต้นเลยครับโอ้โหไม่น่าเชียร์มึงเลยเต้นกวนตีนซะด้วย กระโดดตีลังกามั่งเต้น b-boy มั่งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดพระเอกเนี่ยใจหายใจคว่ำหมดแล้ว และสุดท้ายเนี่ยร็อตก็ได้กลายเป็นฮีโร่เลยครับทำแต้ม touchdown ได้พาทีมชนะ สิ่งที่เขาหวังมาทั้งชีวิตเนี่ยก็สมหวังครับสปอตไลท์จับไปที่ตัวเขาจากคนที่กำลังจะล้มลงไปแล้วเนี่ยก็กลับขึ้นมาได้ แถมพาชัยชนะมาให้ทีมทำให้ร็อตเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงภายในข้ามคืนเลยครับพอจบการแข่งขันเนี่ยผู้จัดการทีมเนี่ยก็มาบอกกับพระเอกว่าร็อตเนี่ยทำได้ดีมาก ซึ่งพระเอกก็บอกว่าคุณเนี่ยต้องจ่ายผมแพงแน่นะสัญญาเนี่ยผู้จัดการทีมก็บอกเออได้ขอให้เล่นได้คุ้มเนี่ยกูยอมจ่าย จากนั้นเนี่ยร็อตก็เดินออกมาจากห้องแต่งตัวครับและเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นคนดังทันที นักข่าวไปลุมล้อมลุมสัมภาษณ์อย่างที่เขาเนี่ยตั้งใจเอาไว้ แต่แทนที่เขาเนี่ยจะให้ความสนใจกับนักข่าวเขากลับมองหาพระเอกครับและเขาก็ชี้ไปที่พระเอก บอกว่านี่แหละคือคนสำคัญของเขาร็อตเนี่ยเดินไปกอดพระเอกโดยที่ไม่สนใจนักข่าวเลย นักข่าวพยายามจะถามข้อมูลถามนู่นนี่นั่น แต่เขาไม่สนใจไม่ตอบ เพราะคนเดียวที่พาเขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็คือพระเอกนั่นแหละ และเขาก็ไม่เคยลืมคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและอยู่เคียงข้างเขามาตลอด จนลูกทีมของบ๊อบบี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากจะไปเซ็นสัญญากับพระเอกเหลือเกิน จากนั้นพระเอกเนี่ยก็โทรไปหาเมียของร็อตครับบอกว่าร็อตตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วร็อตเนี่ยก็คว้าโทรศัพท์มาคุยพร้อมกับร้องไห้เขานึกว่าเขาเนี่ยจะกลับมาไม่ได้ แล้วก็จะไม่ได้เจอหน้าลูกหน้าเมีย ถึงแม้ว่าร็อตเนี่ยจะปากเก่งเมื่อก่อน แต่ว่าสิ่งที่เขารักที่สุดเนี่ยก็คือครอบครัวเขาให้ความสำคัญกับเมียของเขามาก ถึงตอนนี้ร็อตเนี่ยไม่สนใจนักข่าวเลยครับ สนใจแค่ครอบครัวเป็นหลัก มันก็ทำให้พระเอกเนี่ยนึกขึ้นได้ครับ ในวันที่เขาสำเร็จมากที่สุด ดีใจมากที่สุด แต่เขากลับไม่มีคนที่ฉลองความสำเร็จร่วมกันกับเขาพระเอกเนี่ยก็เลยวิ่งกลับไปที่บ้านของนางเอก เพื่อไปบอกความในใจของตัวเอง ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาขาดนางเอกไม่ได้ ผมคิดถึงภรรยาของผม คุณคือส่วนที่เติมเต็มในชีวิตของผม และผมขาดคุณไม่ได้ ในวันที่ผมประสบความสำเร็จมากในชีวิต แต่ผมกลับไม่มีคนที่อยู่ฉลองร่วมกัน มันเหมือนกับชีวิตของผมขาดอะไรไปบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือคุณนั่นเอง ซึ่งพอพระเอกพูดแบบนี้เนี่ยทั้งคู่ก็คืนดีกันไม่ยากครับ เพราะนางเอกเนี่ยเธอก็รักพระเอกอยู่แล้ว กอดกันต่อหน้าสมาคมแม่บ้านต่อต้านผัวอย่างสุดฤทธิ์พี่สาวก็ได้แต่นั่งตาละห้อยเอาอีกแล้ว น้องสาวกูไม่เข็ดไม่หลาบ ส่วนทางด้านของร็อตเนี่ยชีวิตก็พลิกเลยครับ เขากลายเป็นคนดัง เป็นคนมีชื่อเสียง แถมยังได้สัญญาใหม่จากทีมอาริโซนาครับสูงถึง 11 ล้านด้วยทำให้ร็อตเนี่ยก็ดีใจมากๆ จนเก็บความรู้สึกนี้ไม่อยู่ครับ จะได้มีเงินใช้หนี้มีเงินดูแลครอบครัวก้อนสุดท้ายในชีวิตร็อตเนี่ยก็ขอบคุณหมดทุกคนครับ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทีมงานและที่สำคัญเนี่ยเขาขอบคุณพระเอกที่อยู่คอยอยู่เบื้องหลังคอยทำให้เขาเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าฉากนี้เนี่ยค่อนข้างซึ้งมากๆเลยนะ จริงๆมันซึ้งตั้งแต่ที่รถเนี่ยมันกลับมาได้แล้ว สลบไปแล้วก็กลับมานี่ผมน้ำตาซึมเลย หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกเองก็กลายเป็นเอเจนต์นะครับที่กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง และเขาเนี่ยก็จะคอยดูแลนักกีฬาที่เขาอยากจะดูแล ตามเจตนารมณ์แนวทางของบริษัทของตัวเอง รวมถึงชีวิตครอบครัวของเขาเนี่ยก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน กลับมาคบกับนางเอกอีกครั้ง ระหว่างที่กำลังพาลูกนางเอกเดินเล่นเนี่ยเขาก็ได้เห็นว่าลูกของนางเอกเนี่ยปาลูกเบสบอลข้ามรั้วกำแพงได้โคตรไกล และแน่นอนว่าพระเอกนั้นอยากจะปั้นลูกของนางเอก โดยมีเขาเนี่ยคอยชี้นำเป็นเอเจนต์ที่คอยวางแผนให้กับลูกของนางเอกในอนาคตนะครับ และเรื่องราวของหนัง Jerry Maguire ปี 1996 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังที่ดูแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างซึ้งเลยทีเดียว เป็นหนังที่มีหลากหลายรสชาติมากๆ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับถ้าดูหนังเต็มๆเนี่ยหนังค่อนข้างจะยืดแล้วก็สลับไปสลับมาอาจจะงงๆนิดๆแต่สุดท้ายแล้วโดยรวมช่วงกลางไปจนถึงท้ายเนี่ยโอ้สุดยอดมากเรียกน้ำตาจากผมได้เลย พระเอกก็หล่อนางเอกก็สวยนะครับแถมลูกชายก็น่ารักอีกต่างหากคุณผู้ชมล่ะครับเคยดูหนังเรื่องนี้หรือไม่ถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง 3M-Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ